เจริญสมาธิแล้วจักรู้ได้ตามเป็นจริง นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริง คือ จักษุย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูปย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง เสียงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กลิ่นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โผฏฐัพพะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มนะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ธรรมย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มโนวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มโนสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด เพราะเมื่อภิกขุมีจิตตั้งมั่นแล้ว สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง